วิตกโดยปริยายสองอย่าง เพื่อนิพพาน ไม่เพื่อนิพพาน ภิกษุทั้งหลาย อกุศลวิตกสามอย่างเหล่านี้ เป็นเครื่องกระทำให้มืดบอด ไม่เป็นเครื่องกระทำให้เกิดจักษุ ไม่เป็นเครื่องกระทำให้เกิดญาณ กระทำซึ่งความดับแห่งปัญญา เป็นฝักฝ่ายแห่งความคับแค้น ไม่เป็นไปเพื่อนิพพาน สามอย่างอย่างไรเล่า สามอย่างคือ กามวิตก พยาปาทวิตก วิหิงสาวิตก ภิกษุทั้งหลาย อกุศลวิตกสามอย่างเหล่านี้แล เป็นเครื่องกระทำให้มืดบอด ไม่เป็นเครื่องกระทำให้เกิดจักษุ ไม่เป็นเครื่องกระทำให้เกิดญาณ กระทำซึ่งความดับแห่งปัญญา เป็นฝักฝ่ายแห่งความคับแค้น ไม่เป็นไปเพื่อนิพพาน ภิกษุทั้งหลาย กุศลวิตกสามอย่างเหล่านี้ ไม่เป็นเครื่องกระทำให้มืดบอด เป็นเครื่องกระทำให้เกิดจักษุ เป็นเครื่องกระทำให้เกิดญาณ กระทำซึ่งความเจริญแห่งปัญญา ไม่เป็นฝักฝ่ายแห่งความคับแค้น เป็นไปเพื่อนิพพาน สามอย่างอย่างไรเล่า สามอย่างคือ เนกขัมมวิตก อัพยาปาทวิตก อวิหิงสาวิตก ภิกษุทั้งหลาย กุศลวิตกสามอย่างเหล่านี้แล ไม่เป็นเครื่องกระทำให้มืดบอด เป็นเครื่องกระทำให้เกิดจักษุ เป็นเครื่องกระทำให้เกิดญาณ กระทำซึ่งความเจริญแห่งปัญญา ไม่เป็นฝักฝ่ายแห่งความคับแค้น เป็นไปเพื่อนิพพาน คาถาผนวกท้ายพระสูตร พึงวิตกกุศลวิตกสามประการ ไม่พึงทำอกุศลวิตกสามประการให้เกิดขึ้น ท่านระงับวิตกอันแผ่ซ่านเสียได้ เหมือนฝนระงับฝุ่นอันฟุ้งขึ้น ท่านมีจิตอันสงบจากวิตก ถึงทับสันติบทในโลกนี้ทีเดียว